อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ต้องนี่เลย เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น บริการซื้อขายรหัสเกมราคาถูก เริ่มต้น ห้าสิบ บาท รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน ย้ำราคาร้อน รับเงินทันทีหลังจากตกลงซื้อขาย เพจดีบริการดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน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  ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อยากเติมเกมต้องนี่เลย Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมเกมราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม rov ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังมีบริการเกมอื่นอีกมากมาย อยากเติมเกมไหนทักมาเลยครับผม เพียงแค่ add ไลน์ add ไลน์ Golden เติมเกม ต้องมีแอดด้วยนะจ๊ะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม rov ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม และวันนี้ครับ ผมเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำคอมโบคอมโบหนึ่งครับที่แบบว่า ไม่มีคนเล่นนะครับผม มันก็ต้องเป็นแบบคอมโบแหล่งรวมที่มันไม่มีคนเล่นนะครับผม นี่ก็โผล่มาสองตัวเห็นไหมครับ นี่เลยครับผมคอมโบฟันเฟืองของเรานั่นเองนะครับผม ไม่มีใครเล่นแน่นอนนะครับ นี่ นี่นะครับลงสองตัวก็สุ่มฮีโร่หนึ่งตัวครับได้โล่ห้าพันพลังโจมตีสองร้อยครับ ลงสองเออโอ้โห ไอเทมชิ้นแรกแบบสมุดเขียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยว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 เปลี่ยนเป็น fighter กับแค่ไอไฮเตะดีกว่า โอเคครับ ก็สำหรับคอมโบที่เราจะมาเล่นคู่กับคอมโบอินเวเตอร์ฟันเฟืองเรานั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นคอมโบเอ่อสามอินเวเตอร์ครับสี่ Gunner แล้วก็สาม Demon Hunter ครับคุณผู้ชม จัดไปครับผมแน่แน่นอนว่าไม่มีคนเล่นแน่นอนครับ ไออินเวเตอร์กับ Gunner นะครับผม เฟืองกับปืนนะครับผมนะเพราะว่ามันต้องใช้ไอเทมเฉพาะนิดนึงนะครับผมไอเทมก็นะ ปืนเราก็ต้องมีนะครับผมคาเฟนี่เป็นตัวแบกนะครับ บอกเลยว่าคาเฟนี่ต้องเป็นตัวแบกครับ เป็นตัวทำ damage damage หมู่นะอ่าโดยไอเทมเฉพาะก็นี่ครับมาแล้วหนึ่งชิ้นครับผม มีสมุดเขียวนะครับ มีตัดเลือดนะครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็แนะนำว่าเป็นตัวของอ่าคาถาใบนะครับผมนะคาถาใบจะดีมากๆนะครับผม แล้วก็สาม Demon Hunter เนี่ยต้องใช้นะเอามาเป็นตัวทำให้ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนได้นานขึ้นนะครับ ให้คาเฟนี่เนี่ยสามารถทำ damage ได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็ สาม อินเวเตอร์นะครับผมมันก็จะพ่วงมากับโมเลนที่เป็นปืนนะครับผม โดยถ้าเกิดว่า buff buff ทั้งสอง buff เนี่ยมันไปตกอยู่กับตัว carry ไอตัวปืนนะโคตรแรงนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าแรงมากโอ้โหรัวขนาดนี้ตายดิโอ้โหฮิวขึ้นมาอีก ก็ดุเกินอือตายโดนสะท้อนตายนั่นยิงไม่ออกโอเครู้เรื่อง ให้ตายเหอะมาเจอบ้านนี้ซะซะได้นะ แล้วก็อีกเอ่อตัวที่เหลือนะครับผมตัวที่เหลือเนี่ย ก็จะมีตัวของ ใช้เป็นม้านะครับผมอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวสุดท้ายอาจจะเป็นเทนไม่ก็ตัวของช้างครับแล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าม้าเรามีทอยหรือว่า ของดีๆแล้วนะครับผมก็อาจจะใช้เป็นเทนไปเลยนะผมเอามายืนโง่ๆก็ได้นะน่าจะได้ฟาดสักทีนึงแหละ ก็แบ่งๆกันทำ damage ไปนะครับผมนี่นะ ก็มาดูซิว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ item ชิ้นแรกมาอีกก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค ขอแบบ ได้ ตัดเลือดมาแล้วก็มีสมุดเขียวเล่มหนึ่งอะได้มาสเซตหนึ่งกับคาเฟนี่เซตหนึ่งอะโอเคแล้ว นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นตัว buff ไปแทนนะ อ่าฟอเรนติโนสองดาวด้วย แวนมานะครับผมซื้อดาซี่ไว้โอเคครับเดี๋ยวเราลงอินเวเตอร์ไปก่อนเลยนะครับผมสองตัว ก็ตัวที่อ่าถ้าตัวอินเวเตอร์ออกมาเนี่ยก็สามารถ เอามาใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ย มีโล่ขึ้นมานะครับโล่แบบน่าเกลียดเลยอะโล่แบบ เยอะอะแล้วก็ damage หนักหน่วงมากครับผมนี่โล่อยู่ที่ฟอเรนติโนครับดู ตีเข้าไปครับผมโอ้โหตัดเลือดครับคุณผู้ชม สองชิ้นแรกนี่คือแบบอวยอวยจัดๆนะครับผม <laughs> สบายบือแล้วครับนะจุดจุดนี้ครับผมมีสมุดเขียวกับตัดเลือดมาก่อนครับคุณผู้ชม ก็เป็นอะไรที่ perfect นะบอกได้คำเดียวว่า perfect นะฮะ เออมูเลนมาว่ะ แล้วก็ ไวโอเลตด้วยนะครับผม นี่เราจะเอ่อลงเป็นสามนอร์แมนก่อนเลยดีไหมหรือว่าลงเป็นสามอินเวเตอร์เลยดีนะครับผมแล้วแต่เลยนะคือผมนี่แบบลังเลมากแต่ว่าฟอเรนติโนเราสองดาวแล้วไง ก็จะ อึดพอสมควรแต่ว่าเราไม่มีของใส่ให้ฟอเรนติโนนะครับผม อืม แล้วเราของให้ทางด้านของ เนี่ย ฮายาเตะก่อนนะ ไหวเปล่าฟอเรนติโนโอเคครับเดินเข้าไปแทง ซีเนียลไปเลย ยิงพัมเพื่อนเหลือเกินครับฮายาเตะผมนี่ สู้ๆครับซอยไป แม็กแม็กไม่ทันได้ปั่นนะครับผม มาแล้วครับสมุดเขียวอีกเล่มหนึ่งเฮ้ย หรือว่าหรือว่า นี่จะเป็น ดวงแห่งชัยชนะของพี่แล้ววะหลังจากที่ แตกมาหลายตานะครับผมกับความพยายามในครั้งนี้นะครับผม เอาแล้ววะ ไม่ไม่ได้ตานี้ก็ไม่รู้จะได้ตาไหนแล้วเว้ย มา ไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับผม ผมต้องเอา เนี่ยครับตัวคาเฟนี่แล้วก็จะมายืนตำแหน่งของไฮยาเตะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ม้าจะมายืนตรงตำแหน่งของฟอเรนติโนตรงนี้เลยครับผม ไปครัช บีทฟอเรนนะฮะ มา buff ไปอยู่ที่ฟอเรนติโนนะครับ แล้วก็ตัวของ อะไรวะเนี่ยชื่ออะไรวะลืม โอเมก้าเออ โอเมก้านะครับผม คือแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้หยิบมันนานนะจนแบบ นะ ขนาดเผาแท้งผมยังหยิบเป็นแบบตัวท้ายๆเลยนะ ไว้เลยครับ อืมนี่ไปก่อน ผมลงเป็น อะไรไงดีวะ นี่ละกัน อืม นอร์แมน มา ลงเป็นนอร์แมน เพื่อความอึดถึกทนของฟอเรนติโนตัวแบกสักหน่อยครับ อย่างน้อยก็ สะท้อนได้นะครับผมมีตัว heal นิดนึง แบกแบกไปก่อนนะครับผม นี่ buff มาอยู่ที่ไฮเตะนะครับผมบอกเลยว่ามาเลยครับผมฟอเรนติโนแทงก็ไปก่อนนะจุดๆนี้ครับมีเกาะสะท้อนขึ้นมาดูดูดูครับผมนี่ฮะตอดของนาคอสตั้งนานนะครับผมนาคอสมาตอดตั้งนานครับไฮเตะครับลูดไปก่อนครับผม แล้ว damage หนักหน่วงครับตีธรรมดาก็แรงครับ skill ก็แรงครับผม นี่ แต่แบบขอให้ buff buff โลเนี่ยไปอยู่กับตัวของเผ่าปืนเผ่า carry ทุกรอบนะครับมันจะแบบ โหดมากๆนะครับผม มาแล้วครับเฟนี่ เอ่อเอาลงไปเลย
Show you what I can do.
มาดูครับนาสั่นแน่นอนนะครับผมณจุดจุดนี้นะครับ จริงๆเราสามารถลงสี่ปืนได้แล้วนะแต่มันจะบางเกินไปก็ขอใช้ combo นี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับผม มาเจอทางด้านของฟอร์เอ่อฟอร์เรนซับหรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับผม มีอืมยิงสาดหน้าไปเลยครับผม สวย ตายทีเทล อ้าวสาดไม่สวยเลยนะครับผมแม็กปันสวย ยิง โอเคครับยัดหน้าไปแล้วผมอืมคาเฟนี่นี่ไอ้อะไรวะไวโอเลตครับโอ้ไวโอเลตนี่ก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะไวโอเลตเมื่อกี้ damage เป็นหมื่นนะครับผม อืม สามอินวิเตอร์สามนอร์แมนสอง เอ่อสามปืน <laughs> สามปืนแต่ถ้าเลเวลแปดเราจะลงสี่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเออร์เรลมานะครับผมก็จะ เอาไงดีวะ อันนี้ก็ ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ คือนอร์แมนจะถอดออกก็เสียดายนะครับผม เสียดายอะ่ะเพราะว่าเราลงไวโอเลตมาแล้วแล้วก็มีฟอเรนติโนตัวแบกมาแล้วนะครับผม ลงแค่ไอเน็ตตัวเดียวเองก็จะกลายเป็นสามนอร์แมนแล้วเอ้ยหมามากับดิกเตอร์มาครับผม เฮ้ยอย่างไวอ่ะ เออ อืม อืม ไป ลงไปเลยครับ แล้วก็เอา
ได้เวลาของฟาวไฮแล้ว
นี่ไป มา ได้เป็นสามนอร์แมนเหมือนเหมือนเดิมก่อนถอดอินเวอร์เตอร์ออกมาก่อนครับผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับผมเจอบ้านนี้โอเคอยู่ครับนาคอสเขาวิ่งมาตรงนี้แล้ว คาเฟนี่ยิงไปครับอาจจะไม่ถึงด้านหลังฝั่งฝั่งขวาครับแต่ว่าก็โอ้โหนี่ครับมันยิงสาดหน้าอย่างเงี้ยไง หมาผมก็ตายโหงไปแล้ว โดนล้อเลี้ยวปาดหน้าตายไปเลย หมาก็ไม่ใช่อมตะเสมอไปนะผม อ่าแต่ตอนนี้ เคียวมาพร้อมกับอันนี้แล้วแต่ต้องเอาเคียวก่อนนะให้ม้าก่อนนะครับผม ถ้าม้าไม่ค้ำนี่คาเฟนี่ก็ยืนไม่ไหวนะยืนไม่ได้แน่นอนนะครับผม ต้องเอา item สำคัญก่อน โมเลนสองดาว เดี๋ยวเราอัพขึ้นเลเวลแปดแล้วก็ลงมูเลนเป็นสี่ปืนได้แล้วนะครับผม สี่ปืนก็นะพวก โอกาสคลิก็กับอะไรอ่ะ พลังโจมตีนะครับผมกับโอกาสคลินะ คาเฟนีศาสตร์ไปครับ ศาสตร์ไม่ถึงขวางตรงปลายครับแต่ไม่เป็นไรครับผม ต้องขยับมาอีกช่องหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าขยับอีกช่องหนึ่งเนี่ยบางที มันต้องเดินขึ้นไปนะครับผม คาเฟนี่ต้องเดินขึ้นไปนะมันก็เลย จะ เขวนิดหนึ่งนะครับผม
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
เพราะฉะนั้นผมไว้ตรงจุด save ไปแหละ อัพไปเลย สี่ปืนเรียบร้อยครับผม รอ error ตัวเดียวนะครับรอ error นะ ตอนนี้ก็ลงเป็น สามอินเวอร์เตอร์ได้นะครับเนี่ย สี่ปืนมาเรียบร้อยครับแล้วก็ของแบบ ใช้ได้นะของนี่ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมขาดทอยกับตัวของคาถาใบนะ แค่นั้นนะครับผมเจอบีทกับเอลนะครับผมแล้วก็มีสลับมานะครับณจุดจุดนี้ครับคาเฟนี่ยิงสาดไปก่อนทางซ้ายมือนะครับผมไปครับผมแล้วก็ลามไปทางขวาครับม้าผมว่ายังไงครับโดน stun อยู่นะครับผม กระโดดหรือยังได้กระโดดหรือเปล่าเดี๋ยวโดนเทล stun ให้เพื่อน กระโดดกระทืบไล่ไปก่อนหนึ่งทีครับคาเฟนี่ยิงสาดไปตรงเทลเต็มๆครับผมแล้วเทลเขายิงสวนกลับมาครับณจุดๆนี้คาเฟนี่ผมโดน stun อยู่ stun อีกแล้วครับแต่ว่าฟอเรนติโนแทงไปครับผม เฮ้ย เทนะ อืม อันนี้คืออยากได้ โอเมนนะ เอ้ยไม่ใช่โอเมน ไอ้นี่อะไรวะเออร์เรลนะครับผมอยากได้เออร์เรลนะครับ มาครับเจอทางด้านของเผ่าเซนนะครับแล้วก็ support นะครับผมคาเฟนี่ยิงสาดไปเลยลูก นี่ครับสาดไปแล้วครับผม นายแหกแน่นอนนะครับผม ว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยโดนสะท้อนหน้าสั่นครับยอนเขา กระทืบไปเกือบแตกครับเหลือสามแต้มนะครับผม ผมบอกเลยว่ามาแรงจริงครับสำหรับ เผ่าปืนเราวันนี้นะโอ้โหของดีต้นเกมนี้บอกเลยว่าชิวๆนะฮะ ลิกเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเมก้าแค่สองดาวพอนะครับเหลือๆนะครับผม เป็นตัวประกอบนะเป็นเผ่า buff ประกอบแต่ตอนนี้คือผมรอเออร์เรลตัวเดียวนะฮะ รอเออร์เรลเลยนะครับ ไม่โผล่หัวออกมาสักที ถ้าได้สาม Demon Hunter บอกเลยว่า เอาไม่ลงครับฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเลยครับผม ปึ๊บถอยฮะโอ้โหของแบบเข้าดีเหลือเกินครับตานี้ แม่ แจ่มแจ่มนะครับผม อันนี้เอาไปไป แวนครับ
Been waiting for this.
เออร์เรลมาแล้วครับผม ก็ ลงนี้ไปก่อน อันนี้ให้ม้าครับแวนเนี่ยก็เป็นตัวทำ damage ของปืนที่ดีนะครับผม เซฟิล่า อืม เอาไงดีอะ ขาย ขายนี่เลยแล้วกันฟอเรนติโนนะครับผม ถือไว้ มาครับผมเจอทางด้านของ เอ่อบีทเอลครับมีเทนมาด้วยนะครับผมนะจุดจุดนี้ครับเทนฟาดหน้าโอ้โหเกือบหน้าแหกไปแล้วปูตัวของคาเฟนี่ผมมากระทืบไปก่อนหนึ่งทีครับโมเลนครับติด buff ติด buff ของ เผ่าอินเวเตอร์ของเขาเองครับผมดูโมเลนกำลังยิงฟรีอีสปอร์ตครับม้าผมเดินไปแล้วครับผมม้าผมว่าไงกระทืบได้ยังกระทืบหน้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วโมเลนก็ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ครับต่ออยู่ครับผมยิงเข้าไปครับโอ้โห โมเลนนี่แบบ สายแอบนะฮะอ่าอันนี้ละกันครับผม มงกุฎนะ ยัดต้องคาเฟนี่ไปก่อนครับบอกเลยว่ายิงหันให้หน้าแหกกันไปข้างเนี้ย เดี๋ยวรีบขึ้นเลเวล เก้าให้ได้ก่อนนะครับผม ดีแรกมาฮะ ถ้าอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าเอ่อครบคอมโบนะครับผม สลับตัวลงก่อน อ่าโอเมก้าลงไปโอเคครับตอนนี้ก็ ถือว่าไวมากนะครับผมสำหรับคอมโบเรานะครับผมสี่ปืนสาม Demon Hunter สาม Inverter นะครับผม มาครับ ปึ๊บเพตาเป่ามานะจุดๆนี้ครับผม เอื้ออู้คาเฟนี่ผมลดไปแค่หน่อยๆครับแต่ว่ากำลังจะตายเพราะโดนตัดเลือดนะครับคาเฟนี่ผมยังยิงได้อยู่อ้าวตายโหงไปแล้วครับผมแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับ โอเค โมเลนนี่แบบก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับผม เนี่ยเผ่าปืนผมก็ยังทำ damage ได้นะของไม่ต้องใส่นะ มีคาเฟนี่ศาสตร์ตัวเดียวครับตัวอื่นก็คอยเก็บงานเรื่อยๆนะครับผมถ้ายังเหลือตัวอยู่ก็โอเคอยู่นะ เพต้านี่ก็แรงเอาเรื่องนะครับผม เป่ามาคาเฟนี่ผมเกือบเกือบหุดเกือบตายอ่ะ เดี๋ยวค่อยอัพขึ้นก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็ โหเหลืออยู่ห้าบ้านแล้วครับไวมากครับในเกมนี้นะถือว่าไวจริงๆนะครับผม แล้วเราคือแบบ ฟูอ่ะบอกเลยว่าตานี้ของเขาแบบหยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะผู้ชายคนนี้เจอฟอร์เรนซับที่เป็นตัวสำรองครับผมมาแล้วครับผมมาเรากระทืบหน้าไปก่อนครับคาเฟนี่ยิงสาดขวาโอ้โหคาเฟนี่ผมโดนไปแล้วครึ่งหลอดครับผมนะจุดจุดนี้ โดนเพต้าไปครึ่งหลอดแล้วคาเฟนี่ผมยิงอยู่ได้ครับผมเออไปครับผม ไป สู้ๆเหลือเพต้าตัวเดียวครับอืมเอาดิเออ สวย แสดงว่าเราก็ อึดใช้ได้แล้วนะอึดใช้ได้อยู่นะครับผม ขนาดเดี๋ยวถ้าคาเฟนี่สองดาวผมนี่ก็คือเพต้าเป่าไม่น่าจะตายนะครับ แต่ต้องลองรอสองดาวก่อนนะ อัพขึ้นไป เดี๋ยวลงเป็นทางด้านของเทนลงไปครับ เอาไปยืนโง่ๆก่อนนะครับผม อ๋อตอนแรกอาจจะลงช้างนะครับผม ก็ สองดาวแล้ว ลิกเตอร์กับเทนสองดาวครับก็อันนี้ไปก่อนแล้วกัน ครับเจอบีทเอลแล้วก็มีเทนนะครับณจุดๆนี้โอ้โหเทนอยู่ตรงนี้ด้วยจะฟาดไปทางไหนเอ่ยเทนเขา ฟาดไปแล้วครับผมโอ้ยไม่โดนคาเฟนี่นะครับผมโอ้ยฟาดไปอีกแล้ว ลิกเตอร์ skill แล้วลูก ไปครับสวย เหลือม้าอยู่นะ เหลือม้ากับแวนอ้าวม้าตาย นิดเดียวเองครับคุณผู้ชม โอ้ยเทนเขาแบบเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยนะเทนเขาเนี่ย คือถ้าผมมีผมถ้าผม มีช้างนะที่มีสามารถล้างได้เลยนะผมบอกเลยว่า ทีมเราเนี่ยโคตรอึดนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ turn ที่ยี่สิบนะครับผมมาตีเลสบูตัวนี้ก่อนนะครับ เหลืออยู่ห้าบ้านเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนไล่ตบมาทีหลังหรือเปล่านะสำหรับเผ่าปืนสี่ปืนสาม Investor สาม Demon Hunter ของเรานะครับผม อันนี้ก็จะมี support สองบ้านนะครับมี Beast หนึ่งบ้าน Fallen Demigod หนึ่งบ้านนะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็เป็น combo เพื่อความบันเทิงครับเพื่อนๆที่ดูก็อย่าหาทำนะครับผม อย่าลอกเลียนแบบนะครับถ้าดวงไม่ดีแบบพี่เนี่ยตายนะฮะ ของฟูฟูเท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะบอกเลย นะครับผม แบบแทบไม่ต้องขยับตัวเลยนะเอ้ยใบหมาผูแบบ เอ้ย เวลี่กูดนะฮะ เอ่อมงกุฎอันนี้อันนี้ให้ ใครดีวะลิกเตอร์หรือเทนดีวะ จริงๆก็อยากเอาใบให้ลิกเตอร์นะ แต่ว่าให้คาฟาเนียดู จะทำ damage ให้ต่อเนื่องกว่านะผม ลิกเตอร์ก็ดีนะอันนี้ลองให้เทนไป ยัดให้เทนไหมครับเดี๋ยวเทนยืนติดกับลิกเตอร์ก็ได้เพราะว่า ลิกเตอร์มันใช้ ใช้เอ่อ ตัวพลังงานไม่เยอะนะครับผม ใช้พลังงานไม่เยอะในการ skill นะเจอทางด้านของอ่าอะไรวะ support นะครับผม เทนสับม้านะจุดนี้โอ้โหคาเฟนี่ผมยังยืนยังยืนแบบ ชิวๆนะฮะ ไปสาดไปฟอเรนติโนอย่ามาแทงทางนี้ลูกอย่ามาทำอย่ามาทำโอเคสวย สาดไป สาด skill ไป ม้ากระทืบดิ ม้าทืบก่อนอ้าวม้าตายโหงไปแล้วม้าผมตายไปแล้วคาเฟนี่สาดไปก่อนครับผม สาดม้าเขาอยู่ เออไหวปะเนี่ยสาดดิสาดสาดสาด โอ้โหน่าสั่นครับเสมอเฉยเลยนะ พลังงานไป อืม ถอยฮะ ถอยครับให้ทางด้านของเทนไปเลยนะครับผมแบบขอฟาดจังๆเลยอะ ขาไปนี่สองดาวสักทีนะครับผม
ต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ห้าบ้านนะครับแบบ คือผมโดนตบลงแน่เลยว่ะ
You seek my power.
นี่ก็ อืมเป็นบีท เทนใช่ไหม
ต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
โอเคเจอบ้านนี้นะครับผมเจอเทนบ้านอีกแล้วครับผม ไปสาด skill ไปตรงๆนะครับผมโอ้โหบอกเลยจุกๆครับ จุกๆ จุกๆโอ้เทนฟาดมาตายโหงเลย อ้าวม้าตาย อ้าวสวยแล้วสิสวยแล้วสิอ้าว เทนหนึ่งหนึ่งกับเทลครับเทนผมตาย <laughs> เออโดนแล้ว อืม หรือว่าจะเอาช้างลงดีวะเนี่ย อืม
Justice reigns supreme.
ตอนนี้เหลือสี่บ้านแล้วนะครับผมคะแนนเราเริ่ม เริ่มหดลงมาแล้ว <laughs> คะแนนเริ่มหดลงมาแล้วนะครับผม เอ้ย อ่าดีไหม ขยับเทนชิดหน่อยละกัน ให้ฟาดแบบฟาดแบบทางเออแบ่งๆกันทำ damage นะครับผม ทางขวากับทางซ้ายนะซ้ายก็ยกให้คาเฟนี่ขวาก็ยกให้เทนไป ช่วยๆกันทำมาหากินหน่อย มาครับเจอฟอร์เรน support ใช่ไหมไม่ใช่ดิ support กับเดมิคอสนะครับผม มีม้าด้วยนะครับผมคาเฟนี่สาดไปก่อนเต็มๆครับเทนฟาดซ้ำไปครับผมตอนนี้ครับลีเลน่ากำลังจะปล่อยบอลเลยโดนม้ากระทืบหน้าไปก่อนครับผมอืออย่าปล่อยบอลมาแล้วปล่อยบอลมาแล้วผมตู้มครับผมโอ้ไม่ตายเพราะว่าอึดจัดครับผมคาเฟนี่เราไปลุมยิงม้าตัวนี้ตายเถอะเพื่อน โดนกระทืบอีกเออสาดแล้วสาดแล้วสาดแล้ว skill skill ไม่ได้ดิเออมากระทืบไปอีกแตก ไปแล้วครับผมแพ้มาหลายตาจัดการได้สักทีนะครับผมสำหรับเผ่าปืนเรานะครับ ฟูขนาดนี้เกรงใจพี่หน่อยนะครับผม ลิกเตอร์มาอีกแล้ว ไม่ต้องใช้ละช้างอ่ะเรามีทอยละ ลิกเตอร์มาอีกแล้ว
Only you can prevent glade fires.
ลิกเตอร์นี่จะเอาให้สามดาวเลยใช่ไหมเนี่ย
Only you can prevent glade
ขยับขึ้นหน่อยครับโอเคยังไม่เจอครับเจอฟอร์เรนซับนะครับผมฟอร์เรนซัพพอร์ตนะครับแล้วก็มีเอลมาด้วยครับมีม้ามาหนึ่งตัวเพตาเขาเป่ามาทางนี้โอ้โอ้ไม่เจ็บครับเลือดคาเฟนี่เรายังชิวๆได้อยู่ครับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยิงได้อยู่อีกหนึ่งลอกว่ายังไงเพื่อนยิงมาเลยเทนฟาดหน้าไปสั่นครับผมเทลยิงสตันมาสวยแตกอีกบ้านเจอสำรองเรานะครับผมนี่เละครับเละครับบอกเลย
Fires.
อีกบ้านเป็นเอ่อบีทนะบีทเอลนะครับแล้วก็เป็นเทนนะโอ้โหเหลือเจ็ดนะครับผมมาเดี๋ยวหาตัวก่อนคาเฟนี่ซื้อไปก่อน
Waiting for this.
แต่จริงอยากหาลิกเตอร์มากกว่านะผมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า turn หน้าเขาจะแตกหรือเปล่านะก็ไม่ลงนาคอสด้วยเดี๋ยวผมทุ่มหาตัวและหาม้าสองดาวเท่ๆสักตัวก่อนดูซิว่าจะได้อะไรเอ่ยนะครับผมไม่ต้องเอาแหวนหน้าไม่รู้จะลงตัวอะไรแหละช้างก็ไม่มีของใส่ให้นะครับผมก็เป็นของดีๆหน่อยละกันนะปึ๊บเกาะเกิดอันนี้อะไรกรงเล็บเอ่อเกาะเกิดให้ม้าดีกว่านะเดี๋ยวผมเอาอืมเอาเคียวเนี่ยให้ลิกเตอร์ไปก็เกิดให้ม้านะครับผมม้าผมจะได้แก้ตัวได้นะแล้วก็อันนี้ให้แวนผมชอบแวนนะครับนี่สองดาวแล้ว หาลิกเตอร์อะคาเฟนี่ออกมาอีก <laughs> คือผมรีหาลิกเตอร์ไงอู้ให้ตายเถอะมาโอเคสองดาวทุกตัวก็พอแล้วมาครับผมเจอทางด้านไปครับผมคาเฟนี่สาดอ้าวโหไม่ได้สาดอีกคาเฟนี่โดนปลาหมึกสาดน้ำใส่อู้โดนเทนสับหน้าคาเฟนี่เพิ่งจะได้ยิงครับผมตายโหงไปแล้วคาเฟนี่ผมเทนผมสับคืนไปครับม้าผมว่าไงกระทืบไล่ไปก่อนหนึ่งทีแล้วไงเผ่าปืนเราจะทำอะไรได้ไหมเนี่ยเทนสับอีกตั้งหนึ่งดอกมาไปครับตีกกหูเทลครับผมณจุดนี้ครับผมเทลล้มหายตายจากครับเทลโดนกระทืบตีเข้าไปครับโอ้โหปืนที่เหลืออยู่ครับไวโอเลตนะเผ่าปืนที่เหลือรอดนะครับผมคราวนี้ผมได้ยิงแค่สองสามแจ๊ะเองนะ โดนอะไรวะเทนสาดน้ำใส่นะครับผมแบบ ยิงปืนไม่ออกครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่เทนโดนปลาหมึกสาดน้ำใส่นะครับผม สตันไปนะ ไอเทมดีขนาดนี้ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเกินไปสำหรับ นะ โอ้โหก็ยากเย็นแสนเข็ญอยู่เหมือนกันครับ สำหรับ สี่ปืนครับสาม Death Monster สาม Investor นะครับผมโอ้โหเผ่าแปลกๆที่ไม่มีคนเล่นจริงๆนะฮะ ของจริง แม่ในที่สุดดวงแล้วก็มานะครับผมหลังจากแตกแปดไปเยอะนะครับผม โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบอะไรก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ดวงดีเกิน